อยากสวัสดีเด้ สบายดีพี่
แม่ สบาย
ดีเลย
สบายดีเด้อ
มีกะเก้นะที่ปกลงมาต่ำมาก
โอ้ย ดีกูคุณมึงเด้ บุญแต่บอกเขาไข่ หาหยังเกี่ยว
เคลียร์ไปเว้ย
บ่จ้ำสิรถมันจะง่าย
จ้ำรถเจ้าน่ะ
เฮ้า หุ่นหุ่นได้ไหม บ่ได้ถูกกับมันนี่
อยู่เฮือนก็คือกันเด้อ
ปั้นข้าวแล้วนะ อาร์ตคุยรถนะ
ตะกี้นะแฮะมันมักขี่ใส่หัวนั่น ขวาง
สวัสดีจ้า มาได้กินข้าวพี่น้อง
ไข่เจียวส้มตำ นี่ล่ะค่ะ ไปหามาแล้วก็กิน หากบ่ได้กินแค่แนวหาเด้อมื้อนี้เด้อ
แนวหาน่ะบ่ได้กิน
แนวหาน่ะเอาบ่กิน
บ่กิน
คุยกัน
มันกินดูแล้วแนวหานั่น
เห็นบ่
มาทักกันแล้ว
เข้ม
น่ะ เอาคนไทยเขาใช่ไหม
แม่นางหัวกะหล่ำก็ดี
หัวกะหล่ำ
ขยำไปเท่ากับไก่ตื่นๆ เขาเลยเอาเข้มๆ
แซ่บบ่ได้เข้ม นัวเข้มนัวสิดี
รู้สึกมันถูกใจเลยนะ ความเข้ม เข้มมันจะพูดหลายๆ
กินข้าวเที่ยงครับ บ่ายพี่น้อง ทุกวัน
ลูกสาวกันนะ
บ่แพ้มันดอก
ที่พลาดไปแล้ว
เรามาซักยาให้มันนะเมื่อวาน
ก็ไปซักบ่
กินมาเช้าบ้าน
ก็ไปซักมันม่วง เรายังมาทำก่อน
แกงเห็ดปวกในน้ำสามหา
ก็อย่างเดียวก็เอาใส่หม้อยังบ่ฮ้อนจะเอามากินแล้ว ยังไม่ยัง
ป้าได้ถ้วยหนึ่งโอ้ มึงเฮ็ดเป็นฮะ
ก็แกงหม้อท่านโทษเอามากินแล้ว
อาโก เจ้าย่างไปเจ้าว่าจังไงที
มึงอย่าย่านตายนะ
แต่ปกติแล้วเมื่อแกงเนาะ
แต่มัน
โอ้ยมันเข้ม
เด้อพี่น้อง พี่จ้าเด้อ หิวข้าวสั้นแล้ว
อย่างอื่นน่ะเพิ่นย่านบ่สุกว่าเพิ่นจีหนังน่ะเพิ่นเผาเอา
แต่มันคงเข้มเด้อจำหา
หนังมันตายแล้ว
เอ้ย
เข้มมันเอากระปุ้นสัวลง
โลด
จาง ว่าปฏิชนฮ้อนๆ ห้ามันก็เย็นก่อน
จางบ่ มันคือกินเห็ดดิบอยู่
จางบ่แบบแกงข้าวเบื่อน้ำใส ใส่แกงเห็ดน้ำใส
แห้งเด้อ ก็อ่านเป็นมานเฮ็ด ก็พุทธิรอเป็นมานเฮ็ด
โอ้ย มาเป่าอีกเป็นฮ้อน
ขูดหลายๆเฮ้ยมันเค็ม ทำหน้ายัง เป็นข้าวกินบ่ปากเลยมันตั้งใจกินอันนี้ก่อน
เจียวมาให้อันโคกวางนี่นะ
อืม
อันที่เยอะแต่คือสิ
เฮ้ย
นะ
มันเจียวไว้
มันหยัง
อันนี้มันเจียวหนังแซ่บอยู่ได้เนาะ
แซ่บอยู่ได้โอ้ยมัน
แต่มักอัน
อันบ่
ใบน้ำตู้เนี่ยครับ
เอ้ย
สั่งใส่
เจ้านั้น
เอายากระปู
สี่
โอ้ยจงเขาขายผู้อื่นนี่เฮ้ยเนาะกินแต่ตัวผู้เดียว
อยากเนาะ
เข้าไปขอเขาซื้อ
เฮ็ดเองได้นะ
สี่ปุกร้อย
ได้
เฮ็ดเองมาได้ไหม
ได้
ได้
มันเพิ่มจะเวลา
เฮ็ดเองได้
ว่าจะหาตามแรง
เข้าเพื่อได้ค่ายจ้ะ
เอา
เอาเห็นไป
เอาเห็ดบะมือ
ผมมีเรียกกันนะบอกผู้ค่ายเนี่ยทางเฮ็ด
บ่แล้ว
เราเรียกเขาเอ้าแล้วบ่มีเรียกบ่
บอกคือบอกค่ายถือแค่บอกค่ายปุ๊บแล้วก็วอดขึ้นกัน
เมื่ออยู่ตายก็ไปหาคนไปเช็ดรอบเมื่ออยู่ตาย
ฮะกินทั่ว
มัน
หอน
ก็ยังว่ามันฮอดมันจดปูดเข้าไปแล้วไหน
แต่เมื่อ
มันกินทั้งรับบ่
นั่งเมื่อยนะ
ใส่ไป
เนี่ยมาอีกเจ้า
เมื่อยก็ได้คนในโพวะ
หน้าอย่างส้นไป
สู้สู้ผัว
มัน
โอ้โหได้กินแต่ยาเด้อเธอว่ะ
ยอมแล้ว
มันบ่ได้มีแง่เด้อ
บ่ยอมแล้วบ่ไปแล้ว
ไปคือเก่า สำคัญอย่างร้อยเก้า
แล้วเวียกแล้วก็มือก็บ่เห็นเป็นทาง
ตอนคำก็จะเอาร้อยเก้า
ไปอีบอกไปทางไหนบ้าง
ถ้าผู้อยากเที่ยวจะต่อเฮ็ดเหรอ
มันบ่ยอมนะยัง
ก็เห็นแม่น้องกิ๊บเก็บเฮ็ดก็จะไปหาเฮ็ดก่อน
แล้วไม่แน่นอนแล้วอ่ะ
เคยเอาตรงนี้เราก็บอกว่าต้องมันยังไง
ที่ตัวกินเนาะเราให้บอกโมเพิ่น
เราเบิ่งเจ้าอยู่
ทำเรื่องตาม
ไม่ติดตามลงมาได้บอก
เอ้ารับบ่รับบ่ได้บนโทรศัพท์
บ่ว่าบ่อยากเอาจิโป่งจิโป่งไปขาใครเลยเนาะ
แล้วมันสิฝากไว้ก่อน
ข้าวกูกินข้าวที่กินยังหมดอิ่มเนาะ
โอ้ย มีแฮงเด้
ถ้าบ่มีเวลากินดอกอยู่พู้นน่ะ ตอนเช้ามีแต่ไปก้มกองเงินกองเงิน มีแต่กอง
ฮ้อนๆ น้องเอ้ย
มีแฮงแล้วไปขุดเอาให้มันได้ร้อยเด้อ
มากองคนใต้สะพานน่ะมันสิมีเวลา
มันไปเยอะ
ยังสิไปขุดจิโปมอยู่
ไม่เกี่ยว ก็สิหายบ่
อยู่ยัง
สู้เพื่อผัว ต้องไปแล้วอ่ะ
ทำได้ทุกอย่างเนาะ
ที่นั่งเมื่อเนี่ยบ่แม่นหยังหรอก นั่งหิวข้าว พอนะบอกสามตรงหาปุ๋ยมันบ่เห็น
มันเป็นนุ่นๆ บอกเป่ามาเลย อีหยังคือนุ่นๆ นะ ขุดเบิด หามขุดจะพ่นขัว
บอกตลอด
มันก็เป็นขาวๆ
ไปสวดมึงดูกับบ่มี
ข่อยสวดผู้ใดก็คือว่าบ่ผ่าน
นี่แหละ
จ้า เจ้าฐานะทางนี้เอื้อย จ้าหาเฮ็ดจะเข้าบ่ยอมเนาะ
ถ้าเรื่องหาเฮ็ดนี่ย่างสามมื้อก็
บ่ได้เมื่อยผู้คนน่ะ ผู้นี้แห้งนี่
บ่มีอยากมา เอ้ย ปานนั้นก็มี
อยากมาอ่ะ
เรานี่ก็สิออก
ขนาดผู้นี้เมื่อย ผู้นี้มา ผู้นี้บ่ได้อยากมา ว่าซะผู้นั้นขนาดที่ผ้า ผ้าล่มต่ำเทื่อ
เรื่องขุดนี่ว่าอันนั้นอยู่
เนาะ
เมื่อยอยู่
ยามมันก็ยอมบ่แล้ว ยอมสิรอ คันยามมันเออก็สู้บ่ถอย
ยามมันกูเอาเจาะเจ๊น่ะ
ยามเป็นกู
ยังคุยซ้อนกันนั่น
มันเลิก
มันเลิกแต่หายามนั้น ยามมันไข่
เพื่อสิได้กินนะตัวแม่นะ
มาทุกผู้ละโต
พออย่างหาเลือกคุดตัวผู้ใหญ่ๆ มันยังได้หลายโตตัวแม่
ขุนสามสี่โตก็ได้ คือคอยไปขุดอยู่ก่อน
เก็บไปขุด ไปขุดกับป้า ไปขุดเอาเอาให้แล้ว มันจะแซ่บได้ยัง เอาหาขุดเอาตัวแม่ไข่มันเต็มท้อง
ยามมันไข่
ตัวผู้บัดข้าว
ยามมันไข่ จ้างร้านเจ้ามาให้ขุดให้ยามมันไข่
มันเสียดาย ก็เวลาไปใส่กินไข่มัน
น้ำมันไข่มันก็บ่เป็นมันบ่ได้จะมา
ตามสบายนะ
อ้าว คุยมันง่ายกว่าต้องคุดบ่ละว่ามันก็มีเห็นแล้วหูมันก็มี มันอ่านไว้
โอ้ย เต้นออกเลย
มันจะจับไว้ซื่อๆ ประตูมันสอดเลย มันอัดไว้ดีหรือยัง มันสิวางไข่ด้วย
บ่ได้ปากบ่ได้เว้าพี่น้องเลย
ว่ามัน
เปล่า
รู้เขา อืม
ที่รอน่ะก็เจ้าสู้ได้เนาะ ยามนั้นน่ะเมียเพิ่นน่ะสามสี่
เมียดองบ่
สามสี่ก็มี
ตัวนั้นอันไหน ตัวแม่ห้องไปหาเหรอ
ตัวผู้ห้องนั่น ตัวแม่มันไม่ห้อง
ขนาดสัตว์แต่ยังมีเมียหน่อยเมียใหญ่เนาะ
โอ้ย
ป้าน่ะ
บ่
มาเขาหน่อย
อีหลานเดี๋ยวเขาจะมาว่าบ้านคอยเด้อ
อ้าว ได้เหรอเพื่อนบ้านเจ้าคุณบอก
บ้านเจ้ามีผู้งาม
ตัวปลาดายุ่งคุณอะไร
ก็ว่าอยู่
เดี๋ยวใครเขาไปที่จำจาง
แม่ไปเคยในบ้าน
จับตาม เค็ม
เคยมันบอก ออกมันบอก
ตัวใช้ในกระปุกเนี่ยมันเค็ม
เข้มอยู่ใช้เพื่อปุริเข้ม
บางน้ำแล้วเค็ม ขอยังคือเค็มอยู่
กิน
จูห้าดอกกินมันก็คือมื้อน่ะรสชาติแต่ละคนน่ะบ่ได้พอกันเนาะ
ได้ขอตำกระรสนึง
เดี๋ยวบ่เบื่อเฮ็ดกับเขาวยอมรับ
ถ้าน้ำแล้วสิหวาน
รสเดียวได้
หวานเจี๊ยบ
กินอีหลีเรือรสเย็น
ทั้งเมียเองก็ได้
น่า
ยาจะบ่ได้จับเจ้ามื้อแรกเจ้าเนี่ย
เย็นบักเก่งใส่ก่อนเดือดหนางูหลวงหลาย
น่าเนาะบ่ได้จับเจ้าควรยังย่องว่าบ่ได้กินแซ่บ
เจ้าเก่งมันเลยเก่งหนาหมู
อ๋อมื้อใดแล้วอันคือซ้ำเจ้าแล้วเฮ็ดน้ำกินแซ่บแซ่บ มื้อเช้าเราบ่ได้ซ้ำ
มียังมันควรใส่ใจบ่ควรใส่ใจมันก็หูอยู่คน
โอ้ยบ่ เจ้าไอ้ถูกให้มันแหน่มันเหงาสกงอกอยู่บ่เอื้อ
หัวป่า
จะปืนให้
มันสิยาม
เมื่อกี้เฮ็ดกินที่รอน้ำเลย
กินที่เรา
มีเสียงดังนี่มันต้องส่องเลย
เจ้าคือเก็บเอาที่หน่อยถ้าอาแซ่บเลย
หาหลอกไปกับบ่มี
แต่ก็ยังบุญอยู่ได้
กันมาเห็นที่มืดเนี่ย
นะเทวดาบอกว่า
ข้อยนี่ก็คืออยู่ผู้เดียวว่าโอ้ยกูก็พูดที่เล่าก้มไปก้มไปก็พ่อเลยโอ้ยเห็นตัว ให้น้อย
ลงเลาะห้องเป็นลำมีอันนี้
มันหย่อนจะปู มันปูตายาก
มีกระปุย
นี่ค่ะ
ปูน้อย ขนาด
นี่เนี่ยตอนที่เจ้าคุยกีรอตะปงในที่เพื่อนกัน
แต่ทำยึดจากห้องขาดไปอยู่
หมอว่า ลงแต่ปู
ข่อยว่าออกมาพี่ออกมาพี่มาใส่โป้อย่างตะปู ที่รอหลายๆ คุย
เอาไปเขาเป็นหมูที่นั่นที่เนาะ เอาคุดนะ
เขาเป็นยังบ้านไป
ปูแก่งานเนาะ แต่ปูเฮ็ดไม่ขายเนาะ จะดูอยู่คุดร้านคนนี้
ตะปูบ้านทับประชุมมีแต่ให้ เอานี่
ทางลงเลย ทางลงบ้าน
แต่ดีเลย ไม่ค่อยจะกิน
ค่ะ อันนี้เชิญไปแห้งกันแล้ว นี่เขากับพ้นอยู่บนโต๊ะอะไร
เขาไปเลี้ยง
เขาไปเลี้ยงหอม
เขาไปเลี้ยงหอม
ก็ไปเลี้ยงนี่เหรอ มันก็ใจห้าย จะพูดใจห้าย
สักอันจะพูดในแค่นี้ มันพวกมาทำกับอันธรรมดานะ แต่วันนี้เรื่องง่าย
มาเป็นคือบ้านพวก ตั้งแต่กี้เนี่ยเพิ่นก็แข็งหลาย
แต่ข้าวของละลายเนาะ มันจะปลูกให้เงินในคำละลายเนาะ
เกิดเชื้อเกิดหยังนี่บ่ได้มีว่ามาตีบ้านพวก เขาเจ้าว่า พายไปซั่น ไปยิงบ้านอื่นอีกแล้ว
สมัยก่อนนะ
ตะปูเพิ่น แข็ง
ทำไม่ได้เจี๊ยบนั่น ว่าเดี๋ยวคนลุก
เอาดูบ่
ไปน้ำ ไปน้ำแม่ยายเจี๊ยบ แม่ยายเจี๊ยบบ่มาจักเทื่อน่ะ
น้ำทาเลยเด้อ
นางว่าอยากมา ก็มาบ่ได้ อยากมา แม่ก็บ่อยากให้มา ไปน้ำแม่ยายเจี๊ยบ เดี๋ยวผู้นั้นจื้อดาบ
เออ
เออ ง่ายก็คือนางว่า ไปน้ำบ้าน
เอามา
ไปน้ำอยู่
กรุงเทพฯ
จอกได้ปะ
ตาพี่เอิ้นใส่ ไปน้ำ แล้วก็กินฮอดบ้าน บาดนี้นั่น แล้วก็ลางานน่ะก็ได้โลด
แต่ว่าฉันบ่ได้อันนั้นตะปูนะ บ่ได้ซื้อตะปู
เดี๋ยวว่าทางนี้บ้างบ่
เอา บ่ติดต่อหาพ่อหาแม่เนาะ ไปเอิ้นเจ้าปู่ เจ้าปู่ไปนำเอา ลูกนั่นอยู่ไส เออ นี่ก็ว่าจอดอยู่คือกัน ไปกรุงเทพฯแล้วมาบ่เป็น ลางานก็บ่ได้ แค่บ่ให้ลา มันว่าเขาเอิ้นใส่แล้วเนาะแหละ
กินแล้วก็อิ่มพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วก็บ่อยาก
ลางานน่ะก็ได้โลด ผู้พามาน่ะก็พามา
แล้วให้พี่เก๋เขาไปพูดเที่ยวหมอเกียรติยังไปสอนเลย
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย ขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวอีกแล้วพี่น้อง
จ้า
เพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องบ่าวอาจด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า
เมื่อยก็นอนกองกันอยู่แล้ว